นะคะ อาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีเมถุนนะคะ มีใครเกิดราศีเมถุนทักเข้ามาเลยนะคะ ใครเกิดเมถุน ในชาวราศีเมถุนนะคะ ใครที่กำลังอ่านหนังสือเตรียมสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือใครกำลังคิดมากๆ ช่วงสัปดาห์นี้ใช้ความคิดเยอะมากกำลังจะ ลุยระบบการตลาดยังไงให้องค์กรของตัวเอง ดีขึ้น ยอดขายดีขึ้น ร้านของตัวเองดีขึ้นอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งว่าจะหาใครมาช่วย เพราะฉะนั้นในเรื่องการงานของคุณค่อนข้างที่คุณจะต้องแข็งแล้วก็ลุยแล้วก็ต้องแบบ เป็นอัศวินที่แบบต้องแข็งแรงมากๆ เพราะว่าคุณก็พร้อมนะ แต่คุณก็พร้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยในชาวราศีเมถุนสัปดาห์นี้จะค่อนข้างวางแผนค่อนข้างเยอะอยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าใคร ตกงานอยู่นะคะ ในชาวราศีเมถุนก็จะเริ่มคิดและจะเอายังไง แต่มันมีแต่แผนน่ะ มันมีแต่แผนจริงๆ ยังไม่ลงมือเลย ทั้งๆที่โอกาสจริงๆก็มีมานะ ยังไงในชาวราศีเมถุนอาจารย์แนะนำว่าให้หาไหว้นะคะ พระพิฆเนศช้างเอราวัณที่มีพระอินทร์ทรงอยู่ข้างบนก็ได้นะคะ ให้คุณขอพรให้คุณ มีความโชคดีในเรื่องงานเห็นช่องทางเห็นแสงสว่าง เพราะว่าถึงเวลาจริงๆมีคนมาช่วย มีคนมา support นะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีเมถุน ในเรื่องงานใครตกงานอยู่ ก็ กำลังคิดแหละเพื่อจะ ออกไปทำงานนะคะ แต่ถามว่าจะได้งานไหม <coughs> มันได้แต่คิดยังไม่ได้ออกไปลุยได้ ยังไม่ได้ออกไปทำอะไรได้ แต่ มันไม่ได้หมายถึงว่า คุณไร้ซึ่งศักยภาพในการทำงานนะ มันเป็นที่คุณนะยังไม่อยากออกไปทำมากกว่า จริงๆอะถ้าเกิดพูดขอความช่วยเหลือจากใครมันก็จะได้เลย เพราะฉะนั้นในชาวราศีเมถุน ถ้าคุณ พร้อมที่ออกไปลุยก็ออกไปลุยได้เลย เพราะคุณวางแผนมาดีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องงานในชาวราศีเมถุนก็จะเป็นในลักษณะที่นักวางแผนมากๆเลยนะคะ แต่ยังไม่พร้อมลุย คุณมีโอกาสเจอสิ่งที่ดีกว่านี้ ในสำหรับคนที่รองานเนาะ <coughs> ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะ เกณฑ์ชะตาของในชาวราศีเมถุนในเรื่องของการเงิน จะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ตรงนี้เลขนำโชคของในชาวราศีเมถุนนะคะ ก็จะเป็นเลข 6 เลข 3 เลข 1 เลข 8 นะคะ แล้วก็เลข 4 ในดวงชะตาชาวราศีเมถุนมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็ที่อาจารย์ดูอยู่นี่ก็เป็นรอบที่ รอบแห่งความที่ทุกคนรอความร่ำรวยเนาะขอให้โชคดีสำหรับในชาวเมถุนนะคะและในชาวเมถุนถ้าเกิดคุณอยู่กับคู่รักนะคะในเรื่องของความรักคุณจะรู้สึกว่า คู่รักคุณอะจะรู้สึกว่าตัวคุณเองอะแข็งแข็งแล้วก็ไม่ค่อยยอมแล้วก็พร้อมที่จะชวนทะเลาะได้อะไรประมาณนี้ก็ต่างคนต่างใจเย็นกันนิดนึงแต่ถ้าถาม ถึงเกณฑ์ชะตาของคนโสดมีคนเข้ามาจีบแต่คุณน่ะคิดมากกว่าเดิมคือแบบยังคิดยังไม่ วางเขาเรียกว่ายังไม่ตกลงปรงใจนะคะแต่คนเข้ามาจีบแน่นอนเนื้อหอมมากในชาวราศีเมถุนนะคะแต่ใครเข้ามาก็ได้แต่คิดนะคะ ยังไม่ตกลงปรงใจกับใครนะคะส่วนทริคอาจารย์บอกแล้วมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ เอาละประมาณนี้สำหรับในชาวราศีเมถุนนะคะ
FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลนักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต